บรรยากาศตอนสายๆครับ ครั้งที่แล้วเป็น เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ ไก่ วันนี้ครับวันที่สิบห้ามีนาคม ตรงกับวันเกิดผมด้วย เดี๋ยวจะไป สวนมะพร้าวครับสวนมะม่วงด้วย ไปเหมามะพร้าวกันหน่อย อากาศดีครับ นี่อยู่ที่หมู่บ้านจันทิมา สายห้า ถึงแล้วครับ บ้านตุ้ยวัดไซ มะม่วงเต็มเลย
โอ้โหเยอะไปขายไม่ออกเลยตอนนี้ขายยาก
อืม
ต้องไปขายนู่นน่ะ มันขายยา
นี่มันมะม่วงอะไร
โอ้โหน้ำดอกไม้
อืม
น้ำดอกไม้มัน จะหมดแล้วนะแม่ไม่เยอะแล้ว
วันนี้เยอะดีวันที่บอยมีออเดอร์ป่ะ
นี่ไม่ได้บอกไว้ทำงานเลย
เออ
เดี๋ยวก็ขายพรุ่งนี้บ้านเราไงแม่ก็ไม่ต้องเอาไปหมดไง
เออเอา
เอาไปหมดแล้วมันเยอะเกิน
เดี๋ยวเราเลือกลูกที่ใหญ่ๆไปก่อน ใหญ่ๆกับกลางๆ
นี่น้ำไม้ผมสองเข่ง
เออ
สุกเต็มไปหมดเลย
เออ
น้ำมันไม้สองแล้วไอ้นั่น
นั่นไม้มันเข่งเดียว
เดี๋ยวจะ
เขียวเหวยสามเข่งครึ่ง
แล้วเราก็
ก็ก็เก็บไว้ทั้งสองเข่งไม่ต้องเลือกยังไม่ต้องโดนมัน มันเสียอยู่แล้ว เช้าขายดีไหม
ไอ้ ไอ้นั่นคุณกินหมด
น้องยังไม่หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเหลือนะ
ไม่เคยกิน
แล้ว
มะม่วงสุกเต็มเข่งเลยครับ ไปกันต่อครับ ตุ้ยกำลังพาเข้าบ่อ
พ่อไม่กลับมาเที่ยววันนี้เลยวะมึง
เออ
โอ้โหที่ผ่า
รั้วรอบขอบชิด
บอกอยู่ข้างใน
ต้องลงไหมเนี่ย ลงไงนอน แกะ ถึงแล้วครับ นี่เหรอ
ข้างใน
เอาเข้าไปอีกเหรอ
ถึงแล้วเลยนี่นะข้างเนี่ย ฝั่งขวาเนี่ย
อ๋อบ่อนนี้
รอที่ของลูก
โอ้โห
น้ำเริ่มมาส่งลูก
โคตรกว้างเลย เวลาขายที่เขามารับซื้อถึงที่เลยวะ
ก็มาซื้อฝั่งของข้าวนี่ รูตั้งแต่ฝั่งนี้ไปยาวนี่
โอ้โห อ๋อที่มาเก็บมะม่วงก็ตรงนี้เหรอ
กลุ่มที่แม่งเอา กลุ่มนอกก็ ไปเลย โอ้ย พ่อ ยังไม่มาเลยพ่อนะถึงกำแพงแสนแล้ว
มีตุ้ยกำลังเตรียมอาหารให้ปลาครับ ใช้ได้มันกินอ่ะ
อาหาร
อาหารกับนี่อะไรมะพร้าวเหรอ
ไม่เอาเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้เยอะ
มะพร้าวขูดเหรอ
น่ะมะพร้าวที่ค้าขันไง
อืม
แล้วก็แบ่งไว้นี่ปลาข้ายังเล็กไงเราไม่ได้กินไก่ ปลาเพิ่งสองเดือนนะปลานี่ กากมะพร้าวนี้ของพ่อข้าเขาเลี้ยงข้างในไงถ้าข้าเหลือเนี่ยเขาก็แบ่ง
กระสอบนี่เป็นอะไรอาหารปลาหมดเลยเหรอ
ที่ใต้
อ๋อขี้ไก่เอาขี้ไก่ให้กินเนี่ย
กินดิ
กวาดมาอย่างนั้นเหรอ
ไม่ที่ไก่ซื้อดิ
อ๋อกระสอบเท่าไหร่อย่างนี้
ยี่ห้าบาท
อืม
มันเป็นขี้ไก่ที่นี่ว่าขี้ไก่ที่ แบบในฟาร์มอะที่เขาขายมั้ง
อืม
ขี้ไก่ที่ให้ปลาไม่ใช่ขี้ไก่แจก
อืม ที่กี่ไร่ไว้ตรงเนี้ย ถึงร้อยไหมห้าสิบ
ไม่ถึงของข้ามสิบกว่าไร่เอง ห้าสิบห้า ตรงนี้ถ้าซื้อลงเพิ่งจะซื้อไปเมื่อปีใหม่เนี่ย
อืมราคาเท่าไหร่
ล้าน
ล้าน
สี่ล้านห้า
อืม
บ่อนี่บ่อลูกนี้นะแต่ว่าข้างใน
ไม่มีกุ้งเลยนะ มีแต่ปลา
ลูกไม่เลี้ยงแล้ว ไม่ไหวผมไม่มีเวลาเลย
ดูแลยาก
มันก็ไม่ยากกับเวลาข้างนี้เครื่องตีน้ำแบบห้วยพัดอยู่นี่
เออ
เครื่องตีน้ำนี่ตัวตัวใบห้วยพัดอยู่นี่หมด ทำไม่ไหว
ปลานี่เวลาขึ้นก็โทรบอกเขาใช่ไหมเขาก็มาเอา
ไปนู่นลากไปแพ เราเอาไปแพเราก็ลากไปส่งแพ จัดไป
อืม
ป่านี่มัน เล็ก วันนี้วันนี้หยุด
อืม
มันร้อนไงมันยังไม่ได้เลี้ยง
นิลกับตะเพียน
เดือนก็เป็นสองอย่าง สองเดือนก็อีก เกือบเกือบเกือบสามนะขาดหน่อย
อืม โอ้โหแล้วมันจะให้มันทั่วบ่อได้ไงวะเนี่ย
ลงเรือ
เหรอ
ลงเรือว่าง
เต็มเลย
ไม่ลงเรือไม่ไหวครับ
อืม
ให้สิบทีมซ้อตะลิ่งพังหมด
มันกินโดนเหรอวะมันเหมือนกับว่าเป็นป่นๆไปเลยอ่ะ
มันก็ฮุบไปเรื่อยมันก็เก็บกินพวกเนี้ย จริง
อืม แต่เลี้ยงกับกุ้งไม่ได้มันกินลูกกุ้งใช่ไหม
กุ้งก็เลี้ยงได้แต่มันจะกินกุ้งกับปลาตะเพียนถ้าปลานิลพอได้
นี่คือมันจะลงเรือใช่ไหม ล่องเรือหารัก ครับ อยู่ที่ บ้านตุ้ย ตุ้ยไม่ให้อาหารปลา ระหว่างรอไปเอามะพร้าว ที่โคตรกว้างเลย มันพายเรือชิวอยู่ กดตรงไหนวะ ลงปลาไว้เท่าไหร่
ปลาตะเพียนตกห้าพันปลานิลเจ็ดพัน
อืม
โอ้ย รอบนี้สามเดือน หกเจ็ดเดือนไม่เอาแล้ว
หกเดือนไซส์ถึงโลไหมไม่ถึง แปดขีด
ปลาธรรมดาไม่ใช่ปลาหมัน
อ๋อ
ตอนนี้ปลาหมันกุ้ง
อืม
ปลาหมันตายค่ายแล้วตายห้าหมดเลยขายไม่ออก
ทำไมวะ
ขายไม่ได้
เขาไม่กินไม่ฮิตกันเหรอ
เออตลาดนัดไม่ค่อยมีคนซื้อ
อืม
ตัวโลจากปากบ่อโลสามสิบแปดบาทสามสิบเจ็ดบาท แต่บ้านเราแต่คนกินก็หกเจ็ดสิบอ่ะ
ทำไมเขาถึงไม่กินปลาหมันกัน
มันขายไม่ออกเยอะ ตลาดนัดมันไม่คนเดินนะ
อ๋อ
มันยังด้านัดขายนัดไม่มาขายปลาออกของขายที่ไหน อย่างนี้ปลาเค็มขายดี ขายปลาเค็มอ่ะ ขายสามโลอ่ะ
อืม
คนนิยมกินปลาเค็มหมด
หมดละอาหาร
ปลามันเล็กกินน้อยไม่ได้ถึงมันเหลือ เดี๋ยวให้ซ้ำตรงนี้ก่อนให้มันกินเก็บ
มะม่วงทั้งดง
โอ้เดี๋ยวดู
นี่เขียวเสวยใช่ไหม
ดูทั้งหมด เดี๋ยวไปเดินดูข้างในใช่
ไปเดี๋ยว
เก็บไว้ ข้างใน มันมันเริ่มลาซาแล้ว
อืม
เก็บไปเยอะแล้ว
เฮ้ย ช็อตลอยปะ
ปลาพวกแก่
<laughs> ลูกเบลเลอร์เลย เจอจริงๆเหรอ ไม่น่าจะเจอ อืม ห้อยอยู่นี่ ห้อยเต็มไปหมด
แต่ลงเฟซขายมันก็ขายได้แต่ถ้าไม่ลงเฟซก็ทำงานไม่มีเวลา
อืม
แล้วกลับไปปอกเขา
เพื่อนตุ้ยก็สอยมะม่วง ให้กลับไปฝากนะครับเนี่ยเขียวเสวย เต็มถุงเลย อันนี้มาถึงลงมะพร้าวของตุ้ยนะครับแต่ขอปิดเสียงไว้ มันเป็นเรื่องของการ คุย เชิงธุรกิจนิดนึงแต่ก็ ไม่มีความลับเยอะหรอกแต่ผมอยากจะปิดแค่นั้นเอง นะครับอันนี้เป็นมะพร้าวแกง แล้วฝั่งนู้นเป็นน้ำหอม ที่ตุ้ยลงไว้ให้ อันนี้เปลือกมะพร้าวนะครับตุ้ยเป็นคนปอกเปลือกเอง นี่ครับลงมะพร้าวของตุ้ยเยอะมาก สุดยอดไปเลย นี่ตอนที่มาถึงครับ พื้นที่ดีมากเลย นี่ครับ รถลุงหมอ ให้พ่อยืมมาขนมะพร้าว กำลังเสร็จจะกลับแล้วครับ นี่กำลังคุยอยู่ พ่อผมกับตุ้ยวัดไซครับ มาถึงที่นึงครับ บางบัวทอง มาเอาไก่ คุณกิ๊กครับ เจ้าของร้านสวนมหาเฮง นี่รอบที่สองแล้วครับ คุณกิ๊กแบ่งไก่ให้ไปเลี้ยง ไก่โปแลนด์ แต่วันนี้คุณกิ๊กติดธุระที่พัทยาเลยไม่ได้มา นี่ครับ เอากลับไปอีกสิบตัว สุดยอดเลยครับคุณกิ๊ก นี่เอาไปเลี้ยง เอาไปขยายพันธุ์ต่อที่นั่น สวยๆทั้งนั้นครับ อีกที่หนึ่งครับ บ้านลุงตีเพื่อนพ่อที่เมืองนนท์
พวกนั้นฉันใช้แบบนั้นแหละแถวนู้นแม่ง
อ๋อแถวนู้นมึงจะเอาไมตี้ไปวิ่งใช่ไหม
เออไมตี้หรือว่าอะไรวะตอนนั้นมีไทเกอร์ป่ะ
อ๋อ ไทเกอร์ไม่มีไทเกอร์มีขายไปหมดแล้วเหลือไมตี้สองคัน
อ๋อ เออ
ไมตี้หัวเดียวนะ
เออตอนเดียวใช่ไหม
เออ
เออนั่นละนี่ไงนี่ไงแบบอย่างเงี้ยไม่ต้องไปโอ้สบายแม่งอยู่ที่นั่น
เราทำเครื่องดีๆนะแม่งก็วิ่งนะ
อืมอืมนี่มันเขาก็
มันวิ่งบางเทพก็ได้ไอ้รถพวกนั้นอ่ะ นี่กูใช้อยู่บรรทุกของมานี่อะไรให้ลูกน้องขับอยู่ไง
อืมอืม ไอ้นี่เลยบอกมันว่าโคกันกับเพื่อนฮัทไว้
ก็ลุงตีกับพ่อเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่กันมานานมากครับ เขาก็ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นเรื่องที่ดีครับวันนี้ ประมาณนี้ครับผม โอเค ไงก็ขอบคุณครับ ขอบคุณตามนี้เลย นั่นแหละครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับที่รับชม